บทนำดินแดนร้างขนาดใหญ่ ค่ำคืนดึกสงัดทุกอย่างมืดสนิทมองไม่เห็นสิ่งใดกระนั้นภูเขากลับไม่เงียบงันสัตว์ร้ายคำรามสั่นสะเทือนคีรีธารามวลไม้สั่นไหวใบไม้ร่วงโรยยุ่งเหยิงเสียงดังกรอบแกรบ ภายในกลุ่มภูเขาและหุบเขามากเหลือคณานับสัตว์ประหลาดครั้งดึกดำบรรพ์เที่ยวใช้อำนาจบาตรใหญ่อสูรบรรพกาลปรากฏตัวเสียงน่าสะพรึงกลัวทุกรูปแบบดังต่อเนื่องกันเป็นระลอกท่ามกลางความมืดมิดเพียงปรารถนาทำลายโลกนี้ให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆมองจากที่อันไกลโพ้นมีกลุ่มลำแสงอ่อนโยนเลือนรางกลางเทือกเขาราวกับแสงเทียนเล็กๆที่วูบไหวพร้อมดับสิ้นทุกขณะภายใต้ความมืดมนไม่มีที่สิ้นสุดของม่านรัตติกาลและภูเขามากมาย ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้จะมองเห็นต้นไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ที่เหลือเพียงครึ่งท่อนเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นกว้าง10 กว่าเมตร และดำเกรียมทั้งต้นนอกจากลำต้นครึ่งท่อนนั้นมันเหลือแค่กิ่งไม้เปราะบางเพียงกิ่งเดียวแต่กลับกระจายพลังชีวิตกิ่งไม้และใบไม้พราวพรายเสมือนแกะสลักจากหยกเขียวแสงนุ่มนวลเป็นจุดๆแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พูดให้ถูกคือนี่เป็นหนึ่งต้นไม้ที่โดนสายฟ้าฟาดใส่เมื่อหลายปีก่อนนั้นเคยประสบกับสายฟ้าฟาดขนาดใหญ่ยอดขนาดมหึมาของต้นหลิวโบราณและความมีชีวิตชีวาถูกทำลายย่อยยับณตอนนี้บนผืนดินเหลือเพียงตอไม้ความสูงขนาด 8-9 เมตร และหนาจนน่าตกใจทว่ากิ่งไม้ที่มีเพียงกิ่งเดียวนั่นคล้ายกับโซ่ศักดิ์สิทธิ์สีเขียวลำแสงพร่ามัวกระจายปกคลุมและคุ้มครองทั่ว ทั้งหมู่บ้านทำให้บริเวณที่พำนักอาศัยนั้นเลือนรางพร่ามัวราวกับแดนสวรรค์ดูน่าอัศจรรย์ท่ามกลางดินแดนร้างแห่งนี้ บ้านทุกหลังในหมู่บ้านล้วนแต่เป็นบ้านหินค่ำคืนดึกสงัดเงียบงันที่แห่งนี้เงียบสงบและสันติประหนึ่งตัดขาดจากความมืดมิดของโลกภายนอก และเสียงคำรามของอสูรกาย วิว คลื่นพายุพัดผ่านไปกลุ่มเมฆดำทมิฬก้อนมหึมาปรากฏขึ้นกลางอากาศแผ่คลุมทั่วท้องฟ้ายามราตรีบดบังแสงดาวที่มีเพียงน้อยนิดนั่นทำให้เทือกเขายิ่งมืดมิดเข้าไปอีก เสียงแผดร้องเกรี้ยวกราดของปักษาดังมาจากฟากฟ้าทะลวงผ่านทองคำสั่นสะเทือนหินแหลกละเอียด 1. เสียงนี้มาจากกลุ่มเมฆดำนั่นเมื่อพินิจมองกลับคาดไม่ถึงว่ามันเป็นปักษาขนาดใหญ่ถึงขั้นมีอาจจินตนาการได้คล้ายจะปกคลุมท้องฟ้าบดบังดวงอาทิตย์ไม่รู้ว่ายาวขนาดไหน ขณะบินผ่านหมู่บ้านหินผามันมองลงไปยังด้านล่างดวงตาทั้งสองข้างประดุจพระจันทร์สีเลือดไอโหดเหี้ยมท่วมท้นผืนฟ้ามันเพ่งมองต้นหลิวเก่าแก่อยู่ชั่วครู่สุดท้ายก็บินหายไปยังจุดที่ลึกที่สุดของเทือกเขา เงียบสงบอยู่เป็นเวลานานกระทั่งค่อนราตรีหลังผืนแผ่นดินสั่นสะเทือนขึ้นมาปรากฏเงาเลือนรางมาจากทางไกลๆเงานี้สูงใหญ่ดุจภูเขา กลิ่นอันน่าพิศวงฟุ้งกระจายเทือกเขาและหุบเขาเงียบสงัดราวกับไร้ชีวิตสัตว์ประหลาดดุร้ายทั้งหลายต่างหลบซ่อนกายมิกล้าแม้แต่จะเปล่งเสียงออกมา ใกล้เข้ามาแล้วนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างมนุษย์เดินตรงดิ่งร่างใหญ่จนน่าตกใจความสูงเทียบเท่าขุนเขาทั่วทั้งตัวปราศจากเส้นขนแต่กลับปกคลุมด้วยเกล็ดสีทองส่องแสงแพรวๆระยิบระยิบใบหน้าเรียบๆมีเพียงดวงตาคมข้างเดียวครั้นกระพริบตาก็คล้ายกับสายอัศนีสีทองที่คมกริบน่าเกรงกลัวพาดผ่านพละกำลังมหาศาลดุจดั่งเทพมาร มันย่างกรายผ่านที่แห่งนี้แล้วปลายตามองยังต้นหลิวเก่าแก่ หลังจากหยุดอยู่ชั่วครู่ท้ายที่สุด ก็จากไปยังที่ห่างไกลราวกับกระวนกระวายรีบออกเดินทางยอด เขาจำนวนมากสั่นสะเทือน จนเกิดเสียงครืนครันผืนแผ่นดินสั่นไหวอย่างรุนแรงจากรอยเท้าของมัน ยามฟ้าสางตะขาบขนาดลำตัวหนาเท่าถังน้ำความยาว10 เมตรส่องแสงสีเงินเจิดจ้าเลื้อยอยู่กลางภูเขาประหนึ่งหลอม จากแร่เงินแต่ละท่อนนั้นเงาวับหน้าขนลุกยามมันเลื้อยผ่านหินผาเกิดเสียงดังครืนครั่น พร้อมประกายไฟกระเด็นออกมาทว่าสุดท้ายมันกลับหลบเลี่ยงหมู่บ้านหินผา และไม่รุกล้ำเข้าไปหมอกดำทมิฬโหมซัดสาดไล่หลังเหล่าอสูรกายจำต้องล่าถอย หนึ่งก้านหลิวเปราะบางที่แผ่แสงสีเขียวแวววาวกำลังแกว่งไกวอยู่กลางสายลม
ติดตามต่อได้ที่ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ท้ายคลิปเท่านั้น